สวัสดีครับสวัสดีพบกับซ่องบ้านนอกออนชอนสวัสดี เอฟ ซี เหล่าอิงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องเมื่อนี้เขามาพูดถึง ความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หลังจากอ่า อีหลาอีหลาเตยล่า แล้วมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นบ่ครับ เหตุการณ์นั้นคือเหตุการณ์ลักษณะนี้กลับมาอีกแล้วครับพี่น้องกลับมาอีกแบบแนวแบบ หลังจากปิดฤดูกาลไปก็เปิดฤดูกาลใหม่มาและฤดูกาลนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮา จะเกิดขึ้นเป็นประจำ สำหรับคนคนนี้พี่น้องเกิด เรื่องหยังเกิดเรื่องหยังขึ้นเฮาคอยไป ไปบอกกันกันครับไปคุยกันเว้าให้ฟังเดี๋ยวเฮาไป คุยบรรยากาศ งานแสดงอยู่อ่าบุรีรัมย์เมื่อคืนพี่น้อง อ่าหลายคักพี่น้องหลายคน สนามใหญ่ปานใดคนก็เต็มอาญาสำหรับงาน อ่า อยู่บุรีรัมย์เมื่อคืนเนาะพี่น้องคืนวันที่สิบหกคืนที่สิบหก งานภาคอีสานคืนแรก โอ้แฟนๆให้การต้อนรับอย่างล้นหลามพี่น้องแบบม่วนกุบ สังกะสีกว้างมันได้ก็เต็มพี่น้อง แสดงว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เกาะติดและกระแสอีหลาอุ๋งอิ๋งกระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ ปังสุดๆครับปังสุดๆ ปังสุดๆเลย แล้วก็เฮาบัดนี้เฮามาพูดถึง เรื่องที่ผมเกริ่นไว้ข้างอ่าก่อนหัวคลิปก็คือเหตุการณ์เกิดกับอีหลาก็คือ ก็คือเกิดขึ้นเป็นประจำกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาก็คืออ่าน้อง เอารางวัลน้ำใจติปฝาก ให้มอบให้นักดนตรีพี่น้อง ลักษณะนี้น้องจะเอาให้เป็นประจำฤดูกาลที่แล้วน้องเป็นคนมีน้ำใจ อุ๋งอิ๋งบ่เคยทิ้งไผไว้ข้างหลังอุ๋งอิ๋ง มีบ่มีผู้เดียวอุ๋งอิ๋งได้ก็บ่ก็แบ่งปันพี่น้องนี่คือความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง ผู้ใดจะเถียงคอมเมนต์มาเลยครับ น้องได้มาติปมือมาน้องบ่ได้เอาผู้เดียว น้องก็แบ่งให้นักดนตรี น้องก็แบ่งให้แดนเซอร์ หลายๆน้องก็เอาแบ่งไปให้อ่าผู้อยู่เบื้องหลังอย่างพวกคอนวอยพวกตั้งเวที ฤดูกาลผ่านมาเขาจะเห็นแนวนี้อยู่ตลอดเวลา บางคนก็ว่าน้องสร้างภาพบางคนก็ว่าน้องจังซั่นจังซี่แต่ว่านี่คือออกมาจากจิตใจน้องโดยตรง ตามที่ผมติดตามน้องมาโดนตั้งแต่น้องเริ่มเข้ามาแล้วก็ สันเฮาบ่ได้อยู่ในจิตใจเจ้านี่เฮามันปรุงแต่งแล้วครับมันแบบ คืออยากให้คืออยากบ่อยากทิ้งไว้ไผไว้ข้างหลัง น้องได้ติปร้องเพลงได้ติปอยู่ผู้เดียวนักดนตรีเพิ่นบ่ได้เพิ่นอยู่สูงเพิ่นก็ร้อง น้องยังคิดถึงนักดนตรี แบ่ง ติปมือแบ่งมาลัย เอาไปเพื่อเป็นกำลังใจให้นักดนตรีถึงมันอาจจะบ่มากปานใดแต่นั่นคือน้ำใจที่น้องอยากให้ นี่ความสุดยอดของน้ำใจของอีหลาของเองเฮาพี่น้อง ความน้ำใจสุดยอดของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มันจะเป็นจังซี่ไปตลอดจังซี่ไปตลอดฤดูกาลที่แล้วน้องจะให้เรื่อยให้เรื่อยให้แบบบ่ออกสื่อก็มีเมื่อคืนนี่มีอ่ามีช่องช่องหนึ่งเพิ่นถ่ายมาก็เลยได้เอามาเล่าพี่น้องฟังหลายๆเทื่อน้องก็บ่ออกสื่อเด้บ่ออกสื่อก็หลาย ออกสื่อก็หลาย เป็นหยังคือบ่ออกสื่อย่านกระแสดราม่าเพราะน้องก็นิดหน่อยก็กระแสดราม่านิดหน่อยก็กระแสดราม่าแนวนี้พี่น้องเข้าใจครับคนดังเฮ็ดหยังก็มีกระแสอยู่แล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งและสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนเฮ็ดหยังมีดราม่านั่นคือคนมีกระแสนั่นแหละครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งบ่มักและมักถ้าเอาความมักส่วนหลายมากกว่า เพราะว่าเขาเป็นประชาธิปไตย เอาความมักส่วนหลาย ผู้บ่มักก็ปล่อยเพิ่นไป แล้วเพิ่นจะเปิดใจมาเบิ่งเองแค่นั้นก็นั่นแหละพี่น้อง นี่ล่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่เป็นประจำกับเหตุการณ์นี่แหละพี่น้องที่ผมเอาจะเอามาเว้าให้พี่น้องฟังมื้อนี้ก็คือ เห็นอีกแล้วเหตุการณ์มอบทิปให้นักดนตรีเริ่มแล้ว แล้วก็จะไปเรื่อยๆแล้วก็จะผู้เบื้องหลังคอนวอยเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็แบ่งให้เพื่อเป็นน้ำใจ เพื่อเป็นน้ำใจในการเฮ็ดงานกำลังใจต่างๆยังมี เพราะว่าพวกเบื้องหลังเพิ่นบ่ได้เงินนะพี่น้องเพิ่นก็ตั้งแล้วเพิ่นก็ไปนอน แต่ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ สมกับฉายาบอสน้อยอีหลีครับพี่น้องเขาจะเห็นว่าบอสโจเพิ่นก็แจกลูกน้องเพิ่นอยู่ประจำประจำอยู่จะแจกซุมื้อมันก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะเงินคนมันหลายการอย่างนี้แหละครับ เลยเว้าพี่น้องฟังว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮายังเสมอต้นเสมอปลาย คือเก่าบ่บ่หลงโตอยู่จังซี่อยู่จังใดก็อยู่จังซั่นมาแบบใดน้องก็อยู่จังซั่นน้องกินจังใดน้องก็กินจังซั่นหลายๆเทื่อน้องก็เห็นน้องนั่งกินหน้าของหน้าเซเว่นเป็นภาพที่น่ารักเป็นภาพที่น่าเอ็นดูมากครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเฮาคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามซองมาหนองซ่อน กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำเสนอให้พี่น้องเกี่ยวกับอีหล่าให้พี่น้องฟังครับ แล้วก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อบุญกฐินบ้านอีหล่าเป็นเจ้าภาพ ไปให้กำลังใจกันนะครับ ผู้ใดไปบ่ได้อยากซอยเฮ็ดบุญซื้อบัตรอ่าทักไปเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจร้อยยี่สิบบาท ซื้อบ่ไปก็ได้ซื้อแล้วก็เพิ่นฝากเพิ่นไว้รุ่นหางรางวัลอยู่บ้านอยู่ห้องอยู่กรุงเทพก็ได้พี่น้อง หรือซื้อแล้วแจกสาวหน้างานกะบ่ผิดว่านี่เขาก็ได้เฮ็ดบุญคือเก่าพี่น้องได้ทั้งบุญได้ทั้งให้สาว อันนี้เว้าเหรียญพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ